บ๊ายบายป้าๆแม่ๆ FC เลย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อุ๊ย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เอ็นดูกัปตันน้อยครับ ขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรงเลี้ยงง่ายโตไวโอ้ยหนูมือขอบคุณก็เป็น
เดี๋ยว
ตาเดียวเอาหมุนมือนะหมุนจุลนจุลนเออหมอลำซิ่งอ่ะ ย้ำกินเนาะมันหมุนเนาะเด็กหน่อยเนาะ
อืม อืม
ตันกินนมก่อนครับป้าๆแม่ๆ FC อาจารย์น้อยหิวนมแล้วครับ กำหมัดอย่างเดียวครับ กำหมัดอย่างเดียว ขอบคุณป้าๆแม่ๆ FC ลูก ขอบคุณป้าๆแม่ๆ FC ครับ ขอบคุณครับ ที่ส่งค่านมกับค่าแพมเพิร์ส มาอุปการะ กัปตันครับ กัปตันมีผู้อุปการะเหรอลูก หนูเป็นเทวดาน้อยเหรอลูกหนูมาทำหนูมาโปรดเหรอลูก ป้าๆแม่ๆ FC เอ็นดูหนูนะ น่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นั่น <laughs> หมุนจุลุนอยู่เห็นบ่ว่าหั่น นั่นเห็นบ่ เออเอาเบิ่งเอา ถอดถุงมือให้สองข้างเลยบาดนี้เอาพุ่น พุ่น
อืม
ตันขอบคุณป้าๆแม่ๆ FC ครับ ที่รักและเอ็นดูกัปตันครับผม กัปตันจะเก็บเงินไปซื้อนมผงครับ กับแพมเพิร์สครับตันกินนมผงกับแพมเพิร์สเก่งมากเลยครับขอให้ป้าๆแม่ๆ FC ร่ำๆรวยๆทุกคนครับผม ใช่ไหมตัน ใช่ไหมลูกบ๊ายบายเลยบ๊ายบายป้าๆแม่ๆ FC เลย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายอุ๊ย ไอ้
อืม
โอ้ย ผู้ใดเบิ่งจบสิรู้เด้อว่า เด็กน้อยคนนี้เป็นเทวดามาเกิดอีหลี <laughs> กัปตันตาบ่เสียง กัปตันบ๊ายบายป้าๆแม่ๆ FC หน่อยลูกบ๊ายบายป้าๆแม่ๆ FC อีกครั้งหนึ่งสิลูกบ๊ายบาย
โอ้
บ๊ายบายครับ แม่นความข่อยบ่
อืม
เออ ตามประสาเด็กน้อยก็จริงอยู่แต่ว่าสั่งได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยนะที่บอกให้
เฮ็ดจั่งใดของมัน
ยกมือ
เออ
อืม
ขอบคุณ FC นะลูก
ขอบคุณ FC นะครับ
ขอบคุณ FC
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
อืม
เนาะยังแต่สิยกมือหวัดดีขอบคุณล่ะเนาะกัปตันหลายเฮ็ดบ่ทันเป็นซื่อๆเนาะ นั่นล่ะแม่นบ่ เนาะ กัปตันนักเลงหิวนม กินทั้งวันเลย <laughs> นะตันนะ โอ้นักเลงอารมณ์ดีละ นักเลงอารมณ์ดีแล้ว หวัดดีป้าๆแม่ๆ FC ครับ อึ๊บ ขอบคุณป้าๆแม่ๆ FC ลูก ป้าๆแม่ๆ FC หมานๆกับกัปตัน ป้าๆแม่ๆ FC ส่งเงินมาให้ซื้อแพมเพิร์สกับนมเยอะแยะเลยลูก หนูกินไม่หวาดไม่ไหวเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เอ็นดูกัปตันน้อยครับ ขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรงเลี้ยงง่ายโตไว โอ้ย หนูมือขอบคุณก็เป็น โอ้ย ไผบ่ได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็บ่รู้เด้อ สิบอกให้เด้อ บ่เชื่อก็เชื่อเด้อ สิบอกให้ เอา ข่อยพานักเลงไปกินนมต่อกัน